มาถึงอาสมกันแล้ว
เสียงใครในอาโวยวายหน้าอาสมของเสด็จพ่อกาลีกันหาบอกไปเชื้อเชิญพ่อภายในอาสมเสด็จพ่อนะลูกนะ
ใครอะค่ะ ชาลิงกุมาโร ฟังน้องมันโน ชวนน้อง นะแล ชำเลืองเยื้องมอง โดยไม่ต้อง พูดย้ำชาลิงชวนน้องกันหา ให้รีบตามมา รับฟัง
ขอบคุณครับ
ฟังคำพี่เราเจ้าปัญหา เมื่อได้ฟังวาจา จากพ่อ บอกกับพี่ คราวนี้ รีบออกไปกัน เถิดไม่ห้าม เป็นเด็กไม่ดื้อ ยึดถือตามรอยเจ้า ปัญหาน้อย วิ่งตาม
กันหา ไหนล่ะที่เสด็จพ่อบอกว่าให้มาตามตอนนี้พี่ก็เดินมาเหนื่อยพี่ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนเนี่ย
หายังไม่เห็นเลยพี่
พี่ว่าเราต้องไปดูทางนู้นนะเผื่อจะเจอไหมน้องกันหามาตามพี่มา ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน มองไปมองมาก็ไม่รู้ว่าอาณาเขตก็ไม่ค่อยใหญ่ อยู่ไหนก็ไม่รู้น้องกันหาเราช่วยพี่ดูสิ
เนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ยเดินมาแล้วไม่มีใครออกมานะตอนเยอะ
ไหนเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อน การดูเนี่ยพี่รู้เลยว่าใครมาหาเสด็จพ่อนานวันนานครั้งไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่ามาหาเสด็จพ่อเนี่ยพี่น่ะอยากจะเจอหน้าจะ
เอ้าเฮ้ย ไม่เป็นผีเลยทุกคน เดี๋ยวเอง
ตา
เสียงอะไรนี่วะมาเดินมาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมึงมาขอโทษ
น้องกันหา ใจเย็นๆนะ
อะไรนะพ่อแม่บอกมาหรือเปล่าหรือครูบาอาจารย์ไม่ได้บอกมาเลย ไอ้พวกนี้จะตอบแทนเลย
ใครมองพูดมากเนี่ย
เอาไปหนี
ตา
ทำไม
ตาเป็นคนหรือเป็นผีจะตา
หน้าดอกขนาดนี้เลยจะตาขนาดนี้จะหนีได้ยังไง
ตามาทำอะไร
นี่
อะไรจะตา
อย่ามายุ่งวงการธุระของข้าว่าแต่เจ้าว่าชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอ
ใช่
ชื่อชาลีจะตา
เหรออาจจะไม่ได้ถามเธอ ไม่ต้องถือไม้ตอบหรอก อาถามก็ได้
เดี๋ยวถ้าตาพูด
ชื่อไหมทำไม
อ่ะน้องตอบเลย
ชื่อคันหาจะตา
เอาปัญหา ปัญหาตอนนี้มันชื่อคุ้น แล้วเจ้าเป็นลูกเต้าเราไปแล้ว
ชาลีลูกของพระบรมเวสสันดรจะตา
เอาเวสสันดร เอาละต้องการตัวของน้ำก็ต้องแล้วมันได้จากตัวเรา ไปเลยไปตามพ่อเรามา
ตา เสด็จพ่อให้ชาลีมาตามตาเนี่ย
โอ้
เชิญตาเข้าข้างในก่อนเถอะ
ไม่ไหวอะข้ามาตั้งแต่เมืองอริราชมาถึงที่นี่ผ่านนั้นพาไปหลงตั้งนานเนี่ย ว่าจะมาเนี่ยไปติดรอรถหันคา ที่อ่างทองเกือบไม่มาแล้วไปจะหมด
โอ๊ย
นาน
ตา
ทำไม
เสด็จพ่อให้ชาลีและน้องกันหามาเชื้อเชิญตาเข้าข้างในจ้ะ
ไม่เอา ให้มีเกียรติหน่อยสิลูกไปเชิญพ่อมา
ไม่ไป
ไม่ไปได้ยังไงล่ะ
ชาลีไม่ไปครับ
ไปเชิญไปเชิญมา
ชาลีไม่ไป
โอ้โหไม่ไปไม่ไปแล้วทำไงดีอ่ะบอกไปดิ จะให้ทำยังไง
ก็ไม่รู้อ่ะ
อาจารย์ตีหน่อยดิให้ทำยังไง นี่
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ใครนะลูก
ชาลีและกันหามาเชื้อเชิญพราหมณ์เข้ามาแล้วแต่พราหมณ์ไม่ยอมเข้ามาพะยะค่ะอยากจะให้เสด็จพ่อไปเชื้อเชิญพราหมณ์เองพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกอยู่ที่พระอาสน์ของเสด็จพ่อก็แล้วกันอย่าไปเล่นที่ไหนไกลนะลูกนะเล่นรอบๆอาสน์